ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ถ้ากำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมมาคุยกับท่านในวันนี้ ก็หัวข้อเรื่องที่จะคุยนั้น อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย จะบอกว่าเป็นต้นไม้สร้างปัญหา หรือจะเรียกว่าปัญหาจากต้นไม้ ก็คงจะได้ทั้งสองหัวข้อ เอาเป็นว่าเราคุยกันว่าเป็นปัญหาจากต้นไม้ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ โดย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นกับ ตัวต้นไม้เอง เพราะ ต้นไม้บางชนิด ก็มีประโยชน์ไม่ได้ก่อให้เกิดโทษอะไรกับผู้คนทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีต้นไม้บางชนิด ที่ มัน เป็นโทษ แล้วก็ ก่อให้เกิดปัญหากับผู้คนได้ แต่นั่นมันก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ที่เขาพยายามที่จะปกป้องตัวเอง นะครับอย่างคนเนี่ยถ้าไปเจอต้นตำแยเข้าอย่างเงี้ย นะฮะก็มีปัญหาแล้วเพราะว่ามันจะคันขยเยอไปหมด นะครับไปเจอต้นกระบองเพชร หนามแหลมๆใหญ่ๆลูกเด็กเล็กแดงขับจักรยานล้มลงไปก็โดนหนามทิ่ม รุนแรงและอย่างเงี้ยหรือว่าไปเจอต้นไม้อย่างหนามพุงดอ นะฮะบ้านผมเรียกหนามแมงดอเนี่ยนะครับหนามพุงดอเนี่ย นะมันก็มีหนามอยู่ตามข้อของลำต้นเนี่ย ตามกิ่งเนี่ย นะสี่แฉกเลยละ นะปลายหนามก็ดำๆเวลาไปทิ่ม เข้าไปปั๊บมันก็จะดูดเข้าไปในเนื้อ นะขนาดว่ามันแห้งแล้วทิ่มยังเป็นหนองได้เลย ครับอันนี้ก็เป็นพิษภัย จากต้นไม้หรือแม้กระทั่งต้นไม้บางอย่าง นะฮะมันมีพิษ เรากินเข้าไปไม่ได้ นะเช่นถ้าเรากินต้นไม้อย่างพวกสลอดเข้าไป นะฮะเราก็จะถ่ายท้องรุนแรง หรือแม้กระทั่งไม้บางอย่าง ไอตัว น้ำยางของเนื้อไม้เนี่ย มันก็สร้างปัญหาให้กับเราได้ ตัวอย่างเช่น ต้นไม้ที่เขาถือเป็นเคล็ดในการที่จะปลูกไว้ สำหรับคนค้าขาย นะอย่างต้นเศรษฐีวินสันเนี่ย นะครับก็เป็นต้นไม้ที่ถ้าเผื่อท่าน ตัดแล้วไปโดน มือไม้ไปโดน ไอ้ เมือก นะหรือว่าน้ำเลี้ยงของพืชเขาเนี่ยโอ้โหมันก็ทั้งทั้งแสบทั้งคัน นะครับเนี่ยหรืออย่างพวกกลุ่มสาวน้อยปะแป้งมันมี นะมันเคยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ชื่อต้นไม้มีพิษ นะครับแต่ทีนี้ไอ้ความ ไอ้ไอ้การที่ต้นไม้มันเราบอกว่าเนี่ยมันเป็นโทษต่อร่างกายของเราต่อมนุษย์เนี่ย ในขณะเดียวกันมันก็มีประโยชน์นะ อย่างไม้มียางหลายอย่างเช่นดาวประดับ ออกดอกสวยต้นเป็นเถา นะครับ แต่ว่าเวลาที่ ถ้าเผื่อเผื่อว่า เราจากจะป้องกันกำจัดแมลงอย่างเงี้ย เราก็ตัดต้นไม้พวกนี้มาแล้วเราก็แช่น้ำ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยไปผสมน้ำให้เจือจางลงแล้วเราก็ไปฉีดพ่น นะแมลงศัตรูก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งเพราะฉะนั้นในดีมีเสีย ในเสียมีดี ต้นไม้ก็มีทั้งดีเป็นประโยชน์และเป็นโทษ มันก็เหมือน สังคมทั่วไปเหมือนสังคมมนุษย์ นะมีคนดีมีคนเลว มันแล้วแต่ว่าดีของใคร เลวของใคร เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อคำพระ เหมือนอย่างท่านอาจารย์พุทธทาสท่านว่า เขาจะมีส่วนเลวอยู่บ้างก็ช่างเขา จงยึดเอาส่วนดีเขามีอยู่ นะเราก็มองว่าเออ ในดีในในดีมีเสียในเสียมีดี เราก็ว่าเขาก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ อะไรประมาณนั้นนะครับแต่อันนั้นก็คือปัญหาที่เกิดจาก ตัวของต้นไม้เอง นะครับคราวนี้ ไอ้ต้นไม้ที่เราจะปลูกโดยทั่วๆไปนั้น มันก็เราก็มักจะเลือกต้นไม้ที่มันไม่ได้มีปัญหาในตัวมันอยู่แล้ว นะ เราก็เอามาปลูกแต่พอปลูก ไม่ถูกที่ถูกทิศถูกทาง มันก็สร้างปัญหาได้ อ้าวผมจะเริ่มอย่างนี้ อย่างสมมติบ้านเรา มีรั้วอยู่ใกล้ๆกัน และยกตัวอย่างเลยอย่างบ้านจัดสรรอย่างเงี้ย นะครับคนก็มีที่ดิน ร้อยตารางวาห้าสิบตารางวา นะบ้านเรือนใกล้ชิดติดกัน ทีนี้ถ้าเผื่อว่าคนเอาต้นไม้ไปปลูกริมชายรั้ว ตอนต้นมันเล็กๆมันก็ห่างจากชายรั้วมา ศอกหนึ่งห้าสิบเซน แต่พอปล่อยให้ต้นมันโต มันก็แผ่กิ่งก้านสาขา ไปรบกวน เพื่อนบ้าน ยื่นไปบ้านเขา นะดอกมันร่วงใบมันร่วงข้างบ้านก็อาจจะไม่ชอบ ก็เป็นปากเป็นเสียงกันก็กลายเป็นว่า ทะเลาะเบาะแว้ง นะครับบางครั้งก็ถึงขนาดประหัตประหารกัน ด้วยเรื่องของต้นไม้ต้นเดียว เพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าเราจะปลูกต้นไม้ ตามแนวรั้ว นะครับ ผมก็แนะนำว่า ถ้ากำแพงรั้วมัน เป็น อิฐเป็นปูน มันมองดูแล้วมันแข็งแข็ง เราก็ปลูกไม้บัง ชายรั้วปูน อ้าวชาฮกเกี้ยน นะครับคริสติน่า ไซเกาหลี แล้วก็คอยตัดแต่ง ให้อยู่แนวระดับขอบรั้ว หรือว่าแต่งไม่ให้ไปล้ำบ้านอื่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการจะปลูกต้นไม้ ให้มันสูงสูงขึ้นไป เพราะว่ามันมีแนวแดด นะครับแดดมันสาดส่องเข้ามาตรงนั้นพอดี อย่างนี้ก็ให้เลือกปลูกต้นไม้ที่มันพุ่งยอดขึ้นไป โดยมันไม่แผ่กิ่งข้างออกมานะแผ่กิ่งออกมากิ่งมันก็ลู่ๆลงมา ตามลำต้น อย่างนี้ก็อาจจะปลูกต้น อโศก นะครับ ต้นอโศกนี่ต้นมันจะพุ่งตรงขึ้นไป และเราก็ปลูกระยะถี่ๆคือปลูกระยะสักต้นละหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร นะมันก็จะเป็นแถวเป็นแนว และไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบด้วย ใบก็ไม่ร่วงไม่หล่น ไปสร้างปัญหาให้กับ ข้างบ้าน นะครับนี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง หรืออีกแนวหนึ่ง ตรงริมรั้ว เราก็อาจจะปักหลักขึ้นมา สูงขึ้นมาสักสองเมตรครึ่งสามเมตร แล้วเราก็เอาตะข่าย มาขึง ตะข่ายอวนเนี่ยนะครับ เอามาขึง พอขึงแล้ว เราก็ปลูกไม้เลื้อย ให้มันเลื้อย ไปตามตะข่ายนี้ มันก็ไม่ไปรบกวนข้างบ้าน เพราะบางครั้ง เราอยากมีความ รู้สึก ว่าอยู่แล้วมันเป็นส่วนตัวส่วนตัว นะครับเราก็ ปลูกต้นไม้ ชนิดนี้ เอาไว้ นะมันก็สูง มันก็เลื้อย มันก็บัง มันก็จะเป็นเหมือนม่านบังตาไปโดยอัตโนมัติ คือต้นไม้เนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกมันถูกที่ถูกทาง และเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ชนิดนั้นๆนะถ้าเราปลูกถูกที่มันมีประโยชน์มาก นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยไปเอาไม้ ใหญ่ แล้วก็ไม้แผ่กิ่งก้านสาขาไปปลูกชายรั้วก็เป็นเรื่อง <coughs> ยังไงก็ทะเลาะกัน หรือไม่งั้นก็ต้องเดือดร้อน คอยตัดคอยแต่งกันอยู่เรื่อย นะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ก็คือ ถ้าบางคนบอกแหมอยากจะปลูก เป็นไม้ ที่มันมีสีสันหน่อย ได้ครับ เลือกไม้พุ่มเตี้ย นะฮะอย่างริมชายรั้วเนี่ย เราก็อาจจะปลูก ต้น ยี่โถ เนี่ยต้นมันก็ไม่ค่อยแผ่กิ่งไปไหน ปลูกต้นยี่โถตลอดแนวไปเลย นะหรือจะเอาไม้พุ่มเตี้ยอย่าง ทองอุไร เวลาปลูกแล้ว กิ่งยอดที่มันจะแผ่ไปเพื่อนบ้านเราตัดง่ายแต่งง่าย นะฮะอันนี้ก็ ถ้าจะปลูกต้นไม้ ริมชายรั้วข้างบ้าน ไม่ให้มีปัญหาก็ต้องทำอย่างที่ผมบอกกล่าวมานี้ ทีนี้ ต้นไม้ หน้าบ้าน ต้นไม้หน้าบ้านหมายความว่าบ้านเรามีรั้วใช่ไหม บางครั้งพื้นที่นอกรั้วเนี่ยก็มีคนไปปลูกต้นไม้ไว้ นะแล้วหน้าบ้านก็ติดกับถนนใหญ่ อย่างนี้อย่าไปปลูกต้นไม้สูงนะครับ ผมเองก็เพิ่งชำระไป เคยปลูกต้นสนไว้ เพราะตอนนั้นมันไม่มีต้นไม้ แล้วต้องการต้นไม้ที่มันขึ้นเร็วโตได้ แล้วดินมันเป็นดินเค็ม นะ ต้นสนมันขึ้นดี นะครับ ก็ปลูกต้นสนไว้ แล้วก็ตั้งใจว่าประเดี๋ยวพอมันถึงเลยขอบรั้วไปหน่อยก็จะคอยตัด ตัดให้มันแตกกิ่งข้าง มันก็จะเป็นพุ่ม นะ แล้วก็ตลอดแนวชายรั้ว แต่ทีนี้พอไม่ได้ไม่ได้ตัด ต้นมันก็สูง สูงขึ้นไป เป็นสิบเมตร นะครับ โอ้ คราวนี้ก็เดือดร้อนสิ ลำต้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวัน แล้วประกอบกับพื้นที่ดินเนี่ย มันเป็นดินทรายด้วย นะ พื้นที่ดินเป็นดินทรายด้วย และในยุคปัจจุบันเนี่ย ลมมันแรง แม้ว่าสน จะเป็นไม้บังลมมันลู่ลมก็จริง แต่บางครั้งดินที่เปียก นะ และ รากที่ไม่ค่อยเกาะดินมากนัก มันก็จะพากันล้มได้ ทีนี้ไอ้ต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ย ถ้ามันล้มลงมาพาดผ่านกลางถนน ไม่โดนใครก็เป็นบุญ แต่ถ้าเผื่อว่าเผอิญ รถผ่านมา แล้วมันไปทับรถเขาเสียหาย อันนี้ก็เรียกว่าเสียเป็นแสน นะครับ ไอ้หนักกว่านั้น ถ้าเผื่อว่าคนในรถหรือคนที่สัญจรไปมานะครับ เกิดโดนต้นไม้ทับตาย โอ้โห คราวนี้แหละ เป็นเรื่องเลย ทำให้ผู้คนเสียชีวิตโดยประมาท อย่างเงี้ย นั้นปีนี้ ทิดบ้วนบางมาก็ใช้วิธี นะฮะ ถามหาคนที่ เขามีอาชีพ ตัดต้นไม้ขาย คือต้นไม้เดี๋ยวนี้ ก็มีบางคนเขาก็รับตัด นะ ตัดต้นไม้โดยที่ เขาก็ไปขาย ลานไม้ ลานไม้เขาก็ไปขายเป็นเชื้อเพลิง นะ เข้าโรงไฟฟ้า หรือบางคนเขาก็ไปย่อย แล้วขายเป็นไม้ชิ้นไม้สับ ก็ไปทำกระดงกระดาษอะไรก็ว่ากันไป นะ เนี่ยผมก็ไปเรียกมา แล้วจ้างเขาเท่าไหร่ ไม่ได้จ้าง แต่ใช้วิธีแลกกัน ต้นไม้ผม คุณมาตัด คุณเอาไป คุณเอาต้นไม้ไป แต่ผมไม่ต้องจ่ายค่าแรง อย่างนี้ แต่ถ้าเสียดายต้นไม้ อยากจะได้ไม้เหล่านั้นไว้ นะครับ อยากได้ต้นไม้ไว้ และ ก็ตกลงราคากัน ต้นนี้เท่าไหร่ บอกต้นละหกร้อยเอาก็ตัดไปต้นละหกร้อย ทีนี้ศาสตร์หรือเทคนิค การตัดต้นไม้เนี่ย มันต้องเป็นนะครับ ปัจจุบัน เลื่อยยนต์ที่บ่ายาวๆขนาดเป็นศอกอย่างนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย กฎหมายจะควบคุมเพราะว่าเขากลัวจะเอาไปโค่นป่าทำลายป่า นะก็ออกกฎควบคุมไว้ ใครมีต้องจดทะเบียน เพื่อให้รู้ว่าเครื่องนี้อยู่กับใคร แต่เดี๋ยวนี้มันมีขายครับบ่าสั้นๆประมาณสักครึ่งศอก แล้วก็เป็นโซ่ อันนี้ก็ใช้น้ำมัน และเดี๋ยวนี้เลื่อยที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ แต่อันนี้ใช้ได้ไม่นานแบตก็หมด นะครับก็ใช้เลื่อย ก็มีเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็มีเลื่อยยนต์ นะมีเลื่อยมือ แล้วก็มีโต้ ที่จะใช้ตัดต้นไม้ลำดับแรกเขาก็ต้องสางกิ่ง อะไรต่ออะไรตามความสะดวกของเขาที่จะตัด แล้วก็เชือกที่จะดึง ว่าเสร็จแล้วจะให้มันล้มจะให้มันลงซีกไหนตรงไหนซึ่งต้องใช้กำลังคนพอสมควรเพราะฉะนั้น <coughs> ในขณะที่ท่านปลูกต้นไม้อยู่เนี่ย ท่านต้อง อ่าใส่ใจ ว่าถ้าถึงเวลาไหน ท่านจะต้องปฏิบัติการต่อต้นไม้ต้นนั้นของท่านอย่างไร นะครับอย่าไปปล่อยอย่าไปรอครับถ้ารอให้ใหญ่โตมโหฬารแล้วคราวนี้ เกินกำลัง ที่เราจะทำเองได้ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะหรือจะด้วยประการใดก็สุดแท้แต่ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราพูดถึงต้นไม้ถ้าปลูกในไร่ในสวนอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอย่างต้นไม้ในบ้าน ผมก็มีข้อแนะนำว่า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ถ้าที่เราน้อย ก็อย่าไปปลูกต้นไม้ที่ มันแผ่กิ่งก้านสาขา ใหญ่โตมโหฬาร และใบก็ร่วงด้วย เช่น มะขาม นะก้ามปู หรือต้นจามจุรีนั่นแหละ นะ ใบก็ร่วงลงมาก็บอกดีที่ใบร่วงเป็นปุ๋ยแต่คุณจะกวาดไม่ไหว แล้วมันก็จะไปค้างบนหลังคา นะฝนฟ้าตกลงมา หลังคาก็รั่วเพราะว่าไอ้ทางระบายน้ำมันอุดตัน มะขามก็เหมือนกันใบก็ร่วงเป็นระยะระยะ นะครับ แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นพืชมีประโยชน์คือเป็นพืชตระกูลถั่ว ถ้าปลูกไว้ในที่โล่งๆในสวนสักต้นหนึ่งเอาไว้เป็นร่มเงาแล้วก็ เอาไว้สำหรับ ผลิต ใบไม้ นะเอาใบไม้มาทำปุ๋ยไอ้อย่างนั้นก็มีประโยชน์แต่ถ้าอยู่ในบ้าน ต้นเดียวเนี่ยครับ มันกินพื้นที่กว้างขวางมากมายก่ายกอง อย่างนี้ก็อย่าเอาเข้ามาปลูก คือต้นไม้ใหญ่เกินไปและก็เป็นต้นไม้ที่ ทิ้งใบ ใบร่วง สร้างปัญหา เพราะฉะนั้น ถ้าจะปลูกไม้ร่ม เราก็ควรจะปลูกไม้ไม่ทิ้งใบ และมีการตัดแต่ง เอาไว้เสมอ แต่โบราณบอกว่าอย่าปลูกต้นพิกุล ที่จริงพิกุล เป็นต้นไม้โตช้า แต่ใบก็ไม่ร่วง ถ้าเราตัดแต่งอยู่เสมอเนี่ย ก็ปลูกได้ครับ นะหรือถ้าอย่างไม้ผลที่เหมาะปลูกในบ้าน นอกจากมะม่วงที่เราตัดแต่งทรงพุ่มไว้แล้ว อย่างมะยงชิด นี่ก็เป็น ต้นไม้ ที่เรารักษาทรง ได้อันนี้ก็ปลูกได้ นะครับ ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน อีก ก็คือ ถ้าโดยเฉพาะ บ้านที่มีลูกเด็กเล็กแดง ก็คือไม้มีหนามครับ อย่างคุณไปเอาต้น มะม่วงหาวมะนาวโห แล้วมาปลูกกลางบ้านเลย โอ้โห ท่านไปดูฮะ กิ่งมันหนามเยอะแยะมากมาย ออกลูกมาสวยเด็กจะไปเด็ดเอาก็โดนหนามทิ่มหนามตำอย่างนี้เขาก็ไม่ปลูกกัน นะครับหรือ อย่าง กรณีของกระบองเพชรต้นใหญ่ๆ นะกรอบรั้วด้านนอกพอได้ แต่ด้านในบ้านอย่าครับ ลูกเด็กเล็กแดงวิ่งไปมันจะตกหรืออย่างบางคนก็บอกว่า เขาไม่ปลูกต้นลีลาวดีหรือต้นลั่นทม เพราะอะไรเพราะถ้าปลูกไว้ปล่อยไว้เป็นต้นใหญ่ เด็กซน ก็จะปีนขึ้นไปกิ่งมันเปราะ มันก็จะหักล้มลงมานะฮะพอกิ่งมันหักกิ่งมัน ล้มลงมา มันก็จะ ตกลงมาเดือดร้อนแล้วยาง ก็จะเป็นพิษ อย่างนี้เราก็ ไม่ปลูก นะครับเรียกว่าต้นไม้ในบ้านอย่างนี้เราเราไม่ปลูก เพราะถ้าปลูกเรามีปัญหาแน่ นะครับ หรือแม้แต่ บางคนบอกโอ้โหอยากจะปลูกบัว หน้าบ้านขุดบ่อปลูกบัว นะครับเอ๊ะดูก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ขุดบ่อปลูกบัวบัวก็เอามาบูชาพระ แต่ปัญหามันมีเพราะบางคนบอกกลางคืนนอนไม่หลับ ทำไมอ่ะ อ้าว ก็ในบ่อ มันก็มีกบมีเขียดมาอาศัยอยู่ แล้วไง แล้วกบเขียดอาศัยอยู่ มันก็ร้องกันระงมเซ็งแซ่ บางคนไม่ชอบมันก็นอนไม่หลับ และ พอมืดมืดหน่อยก็ต้องระวัดระวัง เพราะพอมีกบมีเขียด งูมันก็มาแล้ว นะก็เป็นการพางูเข้าบ้าน เหมือนกับบางบ้านนะครับเลี้ยงไก่ นะใกล้ๆบ้านอยู่อาศัยอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะพี่เหลือมก็จะมาแล้ว นะฮะงั้น งูก็จะมา คนก็เลี้ยงนกแขวนนกไว้ใกล้ๆบ้านสิ่งเหล่านี้ ต้องเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย นะครับมันก็ต้องปลูกต้นไม้ให้ถูกทิศถูกทางมีการตัดแต่งดูแลกันอยู่เสมอๆและปัญหาจากต้นไม้ก็จะไม่เกิดด้วย ความรู้ความสามารถของเราที่จะเลือกที่จะปลูกให้ถูกต้องและมีการตัดแต่งอยู่เสมอนะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทลสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทางบ้วน Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร